เฉยไม่มีเสียงอะไร เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าถ่ายคลิปใบ ชินจังนะครับผม ชินจังชินจัง ล็อต วันที่9เดือน5 2022นะครับผมการ์ดชินจัง การ์ดชินจัง การ์ดชินจังเพชรบุรีดูซิว่าจะดีแค่ไหน รอบแรกโดนไป เขาลุ้นกัน5ดาวได้1ดาวเลยกล่องแรก อ้าวแกะมาครับผม <coughs> เปิดแล้วครับ เอ้ยได้ชินจัง ชินสเกะ อ้าวได้3ดาวอ๋อนี่มันแค่3ดาว การ์ด3โอเค โอ้ยตัวขาวเลย นี่นะ